เรื่องของการ หลอกน้องแตงโมไปลงเรือ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือพยานหลักฐานสำคัญที่ตำรวจ ชุดทำคดีนี้ ไม่เคยมีการสอบเชิงลึก คุณรู้ไหมว่าผมกำลังสู้กับใคร ผมไม่ได้สู้กับตำรวจเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดนาย ผมไม่ได้สู้กับ ตำรวจ แค่หน่วยงานเดียว แต่เรากำลังสู้กับ ผู้มีอิทธิพลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ที่เกี่ยวข้องกับรถหรู ที่เกี่ยวข้องกับ เว็บพนันออนไลน์ที่มีตำรวจมีนักการเมือง เข้ามามีส่วนเป็น backup ให้กับกระบวนการเหล่านี้ นะ ชื่อรถอะไรเนี่ยนะ นะครับ แบนไปเลย เลื่อนไปแล้วแบนไปผมชื่อรถ นะ ผมอยากจะบอกว่า หลายๆเรื่อง ผมใช้เวลาอดทนมาสามปี ผมยอมถูกฟ้อง โทษจำคุกรวมกันแล้วร้อยปี ถ้าผมแพ้คดีจำคุกร้อยปี แล้วก็ต้องเสียเงินค่าปรับให้กับตำรวจพวกนี้ มากกว่า หนึ่งร้อยล้านบาท ผมสู้มาถึงวันนี้สามปีมึงเข้ามาคอมเมนต์ ควายๆแบบนี้มึงออกไปเลยมึงไม่ต้องเข้ามาในเพจกูเลย นะ ผมอยากจะบอกว่า นะครับ นี่คือเหตุผล ที่ผมไปศาลพยานพีเอ็กนะครับพีเอ็กนี่คือเป็นผู้เชี่ยวชาญเรือที่เคยเคยออกรายการผมไปเถียงกับพี่ทิน เมื่อหลายปีก่อน กับคุณหญิงหมอพรทิพย์และพี่เอ็กเนี่ยเป็นคนยืนยันว่า น้องแตงโม ไม่สามารถตกท้ายเรือได้และไม่สามารถโดนใบพัดเรือได้ และพี่เอ็กเนี่ยสนิทกับเบิร์ดเทคนิคมากสนิทกับนายปอด้วยนะครับแต่เป็นคนกลาง ที่ไม่ได้เข้าข้างใคร นายปอมีการอ้าง ลุงเอ็กเป็นพยานที่ศาลจังหวัดนนทบุรี ลุงเอ็ก นะครับมีคลิปวิดีโอจากช่องเจ็ดสี ยืนยันว่าน้องแตงโม ไม่ได้ตกท้ายเรือน้องแตงโม นะครับบาดแผลไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือปรากฏว่าลุงเอ็กถูกตัดการเป็นพยานที่ศาลจังหวัดนนทบุรี นะครับ ผมได้มีการคุยกับลุงเอ็กนะครับมาโดยตลอด แล้วผมก็บอกลุงเอ็กว่าให้ไปเปิดให้ไปบอกเบิร์ดเทคนิค นะครับ หลังจากที่ที่ผมออกไป ลุงเอ็กก็ไปบอกเบิร์ดเทคนิค จนเบิร์ดเทคนิค ออกมาบอกว่าพร้อมที่จะร่วมมือกับดีไอ นี่คือสิ่งหนึ่ง ที่ผมอยากจะบอกว่า ผมต้องการต้องการให้เบิร์ดเทคนิค เข้ามาช่วยคลี่คลายบางอย่างที่เรามี คำถาม จำนวนมาก ที่จะถามเบิร์ดเทคนิค ทั้งเรื่องการเบิกเงินถอนเงินบัญชีน้องแตงโมทั้งเรื่องโทรศัพท์มือถือของน้องแตงโม ทั้งเรื่องไลน์ของน้องแตงโมเรื่องต่างๆที่เบิร์ดเนี่ยเมื่อสามปีก่อนได้มีพูดถึงกระติกในเรื่องการเรื่องของการ หลอกน้องแตงโมไปลงเรือ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือพยานหลักฐานสำคัญที่ตำรวจ ชุดทำคดีนี้ ไม่เคยมีการสอบเชิงลึก ของเบิร์ดเทคนิคมาก่อน ซึ่งอันนี้เราถือว่าเป็นพยานหลักฐานสำคัญ ที่คนที่อยู่กับแตงโมเป็นคนสุดท้าย ซึ่งผมถือว่า คนคนนี้คือ จะต้องออกมาช่วยน้องแตงโม ก่อนที่จะครบรอบสามปี ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนั้นบางคนเนี่ยนะครับ <coughs> ไม่รู้จริง ด่าผมผมไม่ว่า แต่ผมบอกอยากจะบอกว่า ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไปก้าวล่วงเบิร์ดเทคนิค สิ่งสำคัญที่สุดคือพยานหลักฐานสำคัญที่ผมต้องการจากเบิร์ดเทคนิคก็คือ สิ่งที่เรามีการตั้งคำถามกับเบิร์ดเทคนิคมากกว่า ห้าสิบคำถามในวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะมีชุดใหญ่ของ ดี เอส ไอ ผู้ร่วมสอบสวนก็คือพันตำรวจตรีณัฐพล ดิษยธรรมกลับจากต่างประเทศมาในวันที่หนึ่ง มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งทำไมถึงนัดวันที่สามเราก็จะเอาผู้เชี่ยวชาญต่างๆทุกหน่วยงานสาขาอาชีพ มาพูดคุยกับเบิร์ดเทคนิค บริษัทที่สอง ก็คือบริษัทนายเหลียง เจ้าพ่อคลองเตย นายเหลียงเจ้าพ่อคลองเตย ใช้ชื่อบริษัทว่า คาโก้ ขออนุญาตดูบัญชีโพยนิดนึง เนื่องจากว่า วันนี้ได้มีการ ทำรายงานถึงผู้ใหญ่ในรัฐบาล นะครับ ทำรายงานถึงผู้ใหญ่ในรัฐบาล ครับนะครับ นายเหลียงเจ้าพ่อคลองเตย นะครับ ใช้ชื่อบริษัท โอเคคาโก้ ไทยแลนด์จำกัด ซึ่ง มีเครือข่ายสมาชิก ที่เป็นบริษัทนอมินี ก็คือบริษัทฟิตโต โลจิสติกประเทศไทยจำกัด บริษัท อี เอ็กซ์ พี คาโก้จำกัด บริษัทไทยลูอิสโลจิสติกจำกัด อันนี้ ถือว่าเป็นการนำเข้า ลักลอบ ขนของผิดกฎหมาย มาทางท่าเรือแหลมฉบัง แล้วก็ท่าเรือคลองเตย บริษัทต่อมานะครับ ก็คือบริษัทกันลองจำกัดของนายซู นายซูนะครับ มีบริษัทที่เป็นนอมินี มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ ก็ระหว่างเข้ามานะครับก็ทำติดตามเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าไปก่อนนะครับ วันนี้เราจะเปิดรายชื่อของบริษัทต่างๆให้ให้ทราบนะครับที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้า ในซูจะมีบริษัทเบาหานโลจิสติกจำกัดนะครับ ตั้งอยู่ที่ ยี่สิบสี่ทับห้า หมู่เก้า ตำบลนาดี อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร บริษัทมิต้าโลจิสติกจำกัดนะครับ สถานที่ตั้งอยู่ที่เดียวกันก็คือ ยี่สิบสี่ทับห้า หมู่เก้า ตำบลนาดี อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร บริษัทกันลองจำกัดนะครับที่ตั้งอยู่ที่ ยี่สิบสี่ทับห้า นะครับ หมู่เก้า ซอยคุ้ม ซอยคุ้มหลวง เบญจรงค์ถนนเลียบคลองสี่วา อาสวัสดิ์ตำบลนาดี อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร บริษัทซันโยอิมพอร์ตเอ็กซ์พอร์ตจำกัด อันนี้เป็นบริษัทหลักของนายซูนะครับ มีรายได้นะครับ ในแต่ละปีเป็นพันล้านบาทนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ ยี่สิบสี่ทับสิบห้า หมู่ที่เก้า ตำบลนาดี อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร บริษัทกิกิโลจิสติกจำกัดนะครับ บริษัทนี้จดที่ตั้งอยู่ ยี่สิบสี่ทับสิบแปด หมู่ที่เก้า ตำบลนาดี อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร บริษัทนี้จริงๆแล้วมาตั้งโรงงานอยู่ที่อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ไม่ใช่อยู่ที่สมุทรสาคร บริษัทยูเลียนอิมพอร์ตเอ็กซ์พอร์ตจำกัดนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ทับยี่สิบ หมู่ที่เก้า ตำบลนาดี อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร บริษัทโจเฉิงเมทอดเมทิเรียนเทคโนโลยีจำกัดนะครับ ที่เป็นของนายซูซูฝิง อยู่เลขที่ หนึ่งสองหนึ่งทับสิบสาม หมู่สี่ ตำบลแคลาย อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร พี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ นี่คือเป็นบริษัทจีนสีเทาดำที่ทำธุรกิจผิดกฎหมายมาถึงวันเมืองไทยวันนี้ ยี่สิบ ปี ไม่มีหน่วยงานไหนกล้าแตะต้องนายซูซูฝิง เจ้าของบริษัทที่ผมเอ่ยชื่อมาแล้วนะครับนายซูมีความสนิทสนมกับกรมศุลกากรเป็นอย่างดี มีความสนิทสนมกับตำรวจทุกหน่วยงาน มีความสนิทสนมกับกรมการปกครอง หรือกระทรวงมหาดไทยทุกหน่วยแห่งหน่วยงาน นะครับ ต่อไป ก็เป็นอีก ระดับเจ้าพ่อคนหนึ่ง ที่มี อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กำกับดูแลอยู่เบื้องหลัง ก็คือบริษัท นะครับ แอล เค Cargo ซี เอ็น เอส Cargo หนึ่งสามแปด เอ Cargo V Space Cargo เค เอ Cargo บี เค เค Cargo นะครับ ซึ่งบริษัทพวกนี้นะครับ ก็เป็นบริษัทที่ ทำธุรกิจ สีเทาดำเหมือนกัน ใช้ชื่อในนามว่า ซี ที คิว ซึ่งมี backup นะครับ เป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ในประเทศไทย ดังนั้น บริษัทพวกนี้ นะครับ เมื่อถูกจับ จะมีหน้าที่ มีคนดูแล ขั้นตอนของกระบวนการเหล่านี้